อันเลยเหรอลูก
เอาป้อนไม่ทันใจเลยอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวแม่ช่วยแม่ช่วย แม่ช่วยแม่ช่วย
แล้วมันจะไม่อ้วนยังไงทนไหวอะเนี่ย
อืมนั่นน่ะสิแล้วคุณย่าบอกให้ลดน้ำหนักลดยังไงไหวเนี่ย
แม่น่ะลด
ให้คุณย่าบอกให้ลดน้ำหนักลดไม่ไหวเนี่ย
มันอ้วนมากแล้วมันลงยาก
เออ
ป้อนไม่ทันใจเลยหรือมันอร่อย กินเองอร่อยกว่าเหรอ อ๋อ
เดี๋ยวหล่นนะไหลนะไหลนะ เอาน้ำด้วยเหรอ
น้ำก็จะกิน
อุ้ย
จะเอาอะไรกันแน่นะ
อร่อยค่ะกินน้ำแล้วก็ชื่นใจค่ะ โอ้โหคำใหญ่ไปไหมลูก
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวออก คำเล็กๆหน่อย
กิน ดูน่ะกลืนไม่ลงแล้วกินคำใหญ่
อ้อนั่นเห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหม เห็นไหมกินคำใหญ่ๆนะมาแม่ป้อนดีกว่า หนูไม่ต้องกินเองเลย หนูกัดเองแล้วหนูก็กัดคำเบ้อเร่อเลย ฮะ ตะกี้กล้วยก็สองลูกแล้ว ไม่เอา
กำลังกำลังเจริญอาหาร
อ่ะ
โอ้ เจ้าสัวน้อย
กินไม่หยุดเลย
เท่าแก่น้อย เท่าแก่น้อย
ใจเย็น
กินจัดเลยไม่ไหวมั้ง ไม่ไหวมั้งเนี่ย ก่อนก่อนก่อน
มาแม่แม่หยิบให้
จ้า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 
แม่หยิบให้
จ้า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 
จ้าจ้าอ่ะอ่ะอ่ะ
อร่อยมาก โอ
อืมเอาเอาแบ่งคุณปู่แบ่งคุณปู่แบ่งคุณปู่ได้ไหมแบ่งไหม
้
แบ่งคุณปู่ได้ไหม
กินไม่ทันเลยฮะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวน้ำหนัก overweight รู้ไหม
อ่ะแบ่งคุณปู่อ่ะ
อ
โอ
มาคุณปู่กิน
๋อใจดีด้วยขอบคุณครับ
้
อ้ำคุณปู่อ้ำแล้ว
ขอบคุณครับ
อร่อยคุณปู่บอกอร่อย
เอาอีก
อ่ะอ่ะเจ้าคุณเอานี่เอานี่
อ๋ออ๋อจะป้อนนะ
จะกินเองละ
อืม
อร่อยไหม เอาน้ำด้วยไหมเอาน้ำด้วยไหม น้ำไหม เอาน้ำด้วยโอเค
อืม
น้ำก็จะกิน
พอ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 แล้ว
มีอาด้วย
โคอีก
มาอร่อยจังเว้ย
มันคำราม
อ้าว อ้าว
กินน้ำอีก
มันคำราม
เออเอามาเองฮ่า
อ่า พอแล้วลูก
อ่ะสำลักแล้ว
อืม
ปิดปากปิดปาก
ไหนปิดปากยังไง
เออยกไป ไปตรงนู้นดีกว่าให้จัดนะ